ทำสัญญาเช่าต้องฟัง วันนี้นะคะเรากำลังจะออกเดินทางไปทำสัญญาเช่าให้กับลูกค้านะคะ เราก็เลยอยากจะมาแชร์ จุดที่คนทำสัญญาเช่าทุกประเภทนะที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ พวกบ้านที่ดินคอนโดทำผิดพลาดกันเยอะมาก มาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่1ก็คือไม่อ่านสัญญาให้ละเอียด การที่คุณเซ็นสัญญาเช่าโดยที่ไม่อ่านรายละเอียดครบถ้วนนะคะ อาจทำให้คุณเนี่ยต้องแบกภาระค่าใช้จ่ายแอบแฝงที่อยู่ในสัญญาโดยที่คุณไม่ได้รู้มาก่อนหน้านี้ วิธีแก้คือง่ายมากค่ะ อ่านรายละเอียดในสัญญาให้ครบ ถ้าข้อไหนที่เราไม่มั่นใจหรือยังมีข้อสงสัยอยู่ ให้ถามหรือคุยกับคู่สัญญาทันที เพื่อหาทางออกให้มันตรงกัน 2 คือไม่กำหนดระยะเวลาในสัญญาเช่าให้ชัดเจน รวมถึงการต่ออายุสัญญาหรือการขึ้นค่าเช่า 3 คือลืมตรวจสอบความชัดเจนในส่วนของค่ามัดจำ ค่าเช่าหรือการ คืนเงินประกันต่างๆ ตรงนี้นะคะแนะนำให้ตรวจสอบให้ชัดเจนแล้วระบุความรับผิดชอบให้ชัดว่าส่วนไหนบ้างที่ผู้ให้เช่าต้องเป็นคนรับผิดชอบ และส่วนไหนบ้างที่ถ้าเกิดมีความเสียหายเกิดขึ้น โดยวิธีการใดเสียหายในรูปแบบไหน แล้วคนเช่าต้องรับผิดชอบจำนวนเท่าไหร่ 5 คือเรื่องของค่าปรับในกรณีต่างๆ อย่างเช่นในสัญญาเช่าเนี่ยเราระบุว่าห้ามเลี้ยงสัตว์ แต่ปรากฏว่าพอเราปล่อยเช่าไปปุ๊บเนี่ย ผู้เช่าเขาเลี้ยงสัตว์ หรือว่าทำพฤติกรรมใดๆก็ตามที่มันผิดกับเงื่อนไขตามสัญญาที่เราตกลงกันตั้งแต่แรก ควรกำหนดให้ชัดเจนนะคะว่าสถานที่ที่เราให้เช่าเนี่ยเราให้ใช้ทำอะไรได้บ้าง อย่างเช่นบางคนเขาจะ concern เรื่องของห้ามจดบริษัท หรือบางคนเขาต้องการเช่าเพื่อทำบริษัทจัดตั้งบริษัทอะไรอย่างเงี้ย รายละเอียดพวกเนี้ยมันเป็น detail เล็กๆที่ต้องให้ความสำคัญ เพราะฉะนั้นการทำสัญญาเช่าแต่ละรูปแบบของแต่ละบุคคล เนื้อหาในสัญญาจะไม่เหมือนกัน จะไม่ได้มีแบบ standard ที่ว่าต้องใช้แบบนี้แล้วคือดีที่สุด 6 คือเงื่อนไขในการคืนทรัพย์ การที่สัญญาจะถูกยกเลิกในกรณีไหนบ้าง อย่างเช่นนะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆ อย่างเช่น ถ้าผู้เช่าไม่จ่ายเงินภายในวันที่ 5 ของเดือนถัดไป ผู้ให้เช่ามีสิทธิ์ที่จะ ปรับจำนวนวันละเท่าไหร่ว่าไป หรือผู้เช่ามีสิทธิ์ยกเลิกสัญญาถ้ายังไม่จ่ายภายในวันที่ 20 แบบนี้เป็นต้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ควรระบุคือสภาพของทรัพย์ เมื่อต้องมีการคืนทรัพย์ อาจจะครบสัญญาแล้วต้องมีการคืนทรัพย์ ทรัพย์ต้องอยู่ในสภาพเดิม หรือเขาต้องทำความสะอาดไหม หรือว่าต้องมีค่าทำความสะอาดจำนวนเท่าไหร่อย่างไร อันนี้ต้องระบุให้ชัดเจน อันนี้คือเป็น 6 ข้อคร่าวๆนะคะ ที่เราเอามาฝากทุกคนในวันนี้ แต่ว่าความจริงแล้วรายละเอียดของสัญญามันมีเยอะกว่านี้มากๆนะคะ ซึ่งถ้าจะให้พูดมันพูดไม่หมดหรอก เพราะว่าสัญญาของ